โอเค โอเคครับ ก็สวัสดีครับก็ผมครับอยู่ใน Minecraft มอดวันพีซกัน อีกแล้ว คือ นับผมได้ลงมอดแผนที่ เพราะว่าที่ผมลงก็คือ ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอ บ้านของอาจารย์ ฉันหายไป คือผมก็น่าจะเดินมาไกลมากๆเลย ที่จริงก็อัดคลิปด้วยแหละ แต่เอ่อไฟล์เสียไฟล์เสีย ท่านผู้ชมผมทำคนทำไงดีตอนนี้ก็คือ ใช้ดาบกระจอกกระจอกคือตอนนี้ผมก็ หาพวกแกะอะไรฆ่าเพื่อจะเอาไปทำ ที่นอนนะ อื้อของก็พังครับ เออขอตัดคลิปไปตอนที่ผมเอาคราฟของอะไรเสร็จโอเคนะ มามาเจอกัน อ่ะคือก็นะ โอเคผมขอจัด skill ก่อนคือ ไม่รู้ดิ แล้วผมตายมันก็ไม่ไปเกิดตรงนั้นอ่ะมันเหมือนว่า save มันหายครับ น่าจะบ้านโดนระเบิดนะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่นะ โอเคช่างมันเถอะมาเราเดินกันต่อดีกว่า คือตรงนี้มันวับได้ผมก็เลยเอามาตอนนี้ก็หาที่อยู่ คือที่จริงก็เล่นรอบนอกแหละแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมา หาบ้านไม่เจอครับ โอ้ก็จะตายละ เฮ้ย นั่นมันเกาะ โอ้แต่เราไม่มีเนื้อเราต้องหาอาหารกินก่อน มา พังค่ายมันนะ มา คือก็หาบ้านไม่เจอครับ ก็ตอนนี้ล่อนเล่ครับเป็น อย่างกับโจรภูเขาอะตอนเนี้ย ล่อนเล่ไปเรื่อยๆ โอ้ไม่มีแรงครับไม่มีแรงจะขึ้นโอ้ เออเออ หิวข้าวมากๆ โอ้ โอ้ นับ มา
เนี่ยมึงมีปากกามึงซื้อบ่ ก็บ่ได้เอามานำแม่บ่มีหมวกกันน็อกไอ้พี่ฟ้าพี่ฟ้ามีปากกามึงซื้อให้ไอ้แต้มยืมบ่
บ่มีอะครับ
บักแต้มสิเอาแต่ว่ามันสิได้ไปสู้หรู
โอเคนะ
มันบ่มีอยู่นี่ ล่าสุดบ่
โอเค นะ เราได้ของเราก็ ไปกันต่อดีกว่า
ให้มันไปซื้อสีน่ะกล่องละสามบาทเพื่อนได้ไข่ตาสาร
นะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาที่อยู่ปุ๊บ โอ้ย
สามมันเคยมีอยู่แม่นบ่
เคยมีอยู่ตัว
ฮะ
เฮ้ยโจรป่าเราเจอโจรป่าละ คือมันมันมีค่าอะไรด้วยอะผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกค่าอะไรวะ ปึ๊บปึ๊บคือถ้าเราฆ่าไปเรื่อยเราก็จะได้ฮาคิอ่ะ
ค่ะค่ะ
โอ้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วท่านผู้ชม ผมยังไม่มีที่พักเลยขอให้เจอบ้านก่อน โถ่เว้ย คือผมเดินกลับหลังนะคือรถผมก็เดินถอยหลังมาเรื่อยนั่นแหละที่จริงเนี่ยก็เดินมาทางนี้มันถอยหลังมา ไม่เจออะไรเลยครับเจอแต่โจรป่าน่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ มันกำลังขึ้นมา ได้แค่ โอเค เรานอนกันตรงนี้แหละครับ หรือว่าผมควรสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เดี๋ยว อ่ะอย่างนั้น สร้างบ้านอยู่ตรงนี้ดีกว่า เวทก็หาย เออสร้างบ้านสร้างบ้าน เฮ้ย เพิ่งเห็นนะแม่งตีกูอะ นับ นับมาสร้างบ้านสร้างบ้านแบบ โดยโทษไปก่อนนะ เฮ้ยแต่รู้สึก อะไรวะเนี่ย บ้าเอ้ยทำไมที่นี่ไม่มีไม้ อย่างนั้นผมขอตัดไปตอนที่ สร้างบ้านเสร็จเลย โอเคกลับมาแล้ว นะครับมาสร้างบ้านเสร็จสักทีนะครับ คือตอนนี้ก็ได้ไปหาไม้มาตั้งนาน นะครับ แต่ เตียงผมหายอะ เตียงผมวางไว้ไหนวะ เตียงหาย เออช่างเพิ่ง มามาสร้างต่อกันดีกว่า เอาเราสร้างกล่องเก็บของก่อน นะครับมา ตอนนี้ผมต้อง วางของไว้ก่อน เนี่ยครับปึ้ง รู้สึกผมเดินกลับไปนะผมเดินแม่งเดินมาตั้งแต่ตรงนู้นนะ คือเดินกลับไปตรงนู้นนู่น เพื่อไปเอา ไอ้ยายโจร สมชื่อกับเขาว่าโจรภูเขานะมึงนะ คือไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้ หาอาหารกิน นับปะเรารีบเซฟบ้านไว้ก่อนดีกว่ากว่าจะลืม โอ้อยากไปเจออาจารย์อีกจังเลย อาจารย์นับ อาจารย์ของเรา ที่จริงแม่งอยู่กับอาจารย์ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกยิ่งนอนยากด้วย แต่ก็คือ บ้านอาจารย์แม่งแสงสว่างดีกว่าบ้านกูอีก มาครับได้เวลาสร้างจุดเชียบแล้วเชียบ ไม่ได้นะเลยอีกสองสามอัน โอเคครับวางไว้ก่อน มาเราเซฟไว้ก่อนเลยครับ เป็นสีเขียว บ้านยืนยัน ไหน ถ้าวับมาจะวับกลับมาได้ไหมปุ๊บวับ เออได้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  โอ้ผมว่าไม่ดีว่ะ ผมขอ เอามาไว้ข้างในบ้านน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเราจะ ได้เกิดตรงนี้เลย เดี๋ยว คือถ้าซอมบี้มาเดี๋ยวไม่งั้นอีก มาเรียก มาถ้าเจอ เราจะสร้างบ้านไปเรื่อยๆนะครับ หาที่อยู่ไปเรื่อยๆนะหาที่อยู่ใหม่ด้วยแหละเพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แค่ แบบ ทำที่วาร์ปแล้วก็วาร์ปกลับไปก็กลับมามาเอาของนะครับ นี่ครับเราได้ของมาแล้วได้เวลาทำอาหาร เดี๋ยวมานะครับ โอเคครับ นับไป คือสร้างของก่อน เดี๋ยวจะต้องไปขุดไม้มา คือผมอยากรู้ว่าเราจะเอาผลมาจากไหนนะคือผมไม่รู้วิธีเอาผล อ่ะอย่างนี้ จะไปเอาที่ไหนเราว่านอน อ่ะ เดี๋ยวจำได้เราต้องข้ามไปก่อนนั่นใช่ไหมที่ผมจำได้นะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเจ็บ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นะ ผมกำลัง หา โอ้ย my god วาร์ปกลับบ้านก่อนเดี๋ยว มันมีแกะแค่ตัวเดียวเหรอ ไม่จริงนะ บ้ากันนะ นับ มา เดี๋ยวผมขอตัดไปที่ตรงหมู่บ้านที่เรา โอเค เรา นับ มาไกลมากครับ ดูจากตรงนั้น คือผมมาหานะ มันไม่เจอเลย ผมหลงทางอีกแล้ว น่าจะมาพิกัดแบบ นะ ที่ไม่ให้ดูนี่ก็ไม่ใช่อะไรครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ข้างหน้าผม เจอกองทัพโจรสลัด ที่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปสู้ดีไหม ไม่อยากเข้าไปสู้นะเว้ยเพราะมันเยอะเกินท่านผู้ชมดูดูดู อ่ะ อยู่ไหนกันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกองทัพโจรสลัด ตอนนั้นยังเห็นอยู่แถวแถวนี้หรอ ไปไปไปอย่างนั้น ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไหนไหนไหน มันมีแต่ ปึ๊บ นับดูมันไม่ได้มีแค่โจรสลัดนะเว้ย โอ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอเคมาถือว่าที่คือพังไปก็ยังได้ของดีมาอยู่แล้วเว้ย ผมไม่รู้ว่านะตอนนี้ยังทำได้ไหมเดี๋ยวจะลองไปทำดู ว่าเรายังสามารถหาผลปีศาจโดยใช้ ฮึบ โอ้เยอะเยอะเฮ้ยเจอหมู่บ้านแล้วเอ้ยไม่ใช่หมู่บ้าน โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ผมไม่ยังไม่อยากบอกหน้ามันเลยเว้ย ปึ๊บปึ๊บ ไหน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  เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับมานะ ตรงนี้ ผมขอสร้างไว้ก่อน เป็นสีแดงก่อนนะ โอ้ยนะครับ ค่าย โจร เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน มาครับ เออว่ะจะวิ่งทำไมวะ ว้าไปเลยแล้วกันครับ โอ้เกือบไปละ แต่ผมว่ารีบนอนกันเลยดีกว่า โอ้ย เราได้ของมาสักทีครับ โอ้ยหิวข้าวอ่ะ หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวจริงๆเลย ผมยังงงอยู่เลยว่า เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะ ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันเถอะอืมก็คือเด็กเราก็เสียเปล่าคือผมจะลอง เอ่อมอดวันพีนะ ที่ผมจำได้คือผมเคยเล่นแล้วมอดเนี่ย ผมสามารถเอา ตัดตัดใบไม้แล้วมันจะมีผลปีศาจหล่นคือมีโอกาสดับ มา บ้าเอ้ยนับ มีแค่นี้ นับ มาอึบ มาเรารีบสร้างประตู คือประตูผมยังไม่มีเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เอา มารีบไปเอาประตูปิดบ้านไว้ก่อนดีกว่า มา ผล ผลปีศาจเยอะแยะ เดี๋ยวสร้างบ้านริมทะเลด้วย โอเค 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 มามามา โอเค เดี๋ยวนี่มันอะไรวะเนี่ย มาครับ เรารีบวิ่งไปบ้านเลยค่ะ มันคราฟยังไงวะ เออ มันคราฟแบบนี้ใช่ไหมที่ผมจำได้ ปึ๊ด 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 เอ้า ยังไง เอ้า มันคราฟไงวะ โอ้ ผมลืมเลย โอ้ ผมลืม ผมจำไม่ได้ละ โอเค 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 โอ้ ขอร้องละ คือถ้าถ้าให้มันยังทำได้อยู่ถือว่าโชคดีมากเลยนะเว้ย ไหนไหนไหน มันยังได้ มันจะได้มั้ยเนี่ย โอ้ ไม่เห็นมีเลย อะไร โอ้ มันไม่ได้เลย โอ้ มันไม่ได้เลยอะ มันไม่ได้ มันไม่มีว่ะ โอ้ เสียประโยชน์เลย โถโว้ย อืมอย่างนั้นให้มันแม่งพังไปก่อน มา โอเคครับมาเราไปกันต่อดีกว่า โอ้ my god ไม่น่าเลย ครับ โอ้ย skeleton นี่หว่าเพิ่งเห็นอุ้ยผมตกใจหมดเลย นับมาออกเดินทางต่อกันเลยเดี๋ยว ถ้าเจอตรงไหนเราก็จะ นับ เออว่าลืมไปเลยเราจะผมว่าไปค่ายโจรก่อนเดี๋ยวไป เอาฮาคินะครับฝึกฮาคิ มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย โดนลุม ไม่นะแล้วผมไม่กล้ากลับไปเกิดตรงนั้นนะ นะเราไปค่ายโจรกันใหม่ โถ่ยเราไม่น่าตายในนั้นเลย ของแม่งก็ตกแล้วเนี่ย มาใหม่ มาเอาใหม่ ปึ๊บ อ้าไม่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  ข้าเหลือแค่นี้เอง ว้ายไม่นะ ปึ๊บ ก็เท่าๆกันนะดาบ ทำไมทำไม อุ๊ยอุ๊ย ฮึบฮึบ ฮึบ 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 มา ค่ายโจร มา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 ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ ผมว่านะ ไม่เห็นจะเกิดเลย โอเคมีเยอะอยู่ เอาฟาร์มต่อครับ โอ้ หมดละโอเค อย่างนั้นเราก็ขอจบคลิปที่ค่ายตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะก็รีบหน่อยคือที่จริงก็อัดไปแล้วแต่ไม่ก็หลงทาง ก็เลยไหนๆโอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วย